ถาม-ตอบจากท่านอาจารย์ใหญ่ มีลูกศิษย์ถามว่าอะไรคือกรรม อาจารย์จะอธิบายให้ฟัง สมมุติว่าคุณต้องการทำงานชิ้นหนึ่งให้สำเร็จ คุณต้องทำงานวิจัยของคุณให้เสร็จ แต่เมื่อคุณทำงานมาถึงครึ่งทางนั้น คุณหยุด คุณไม่ทำต่อไป คุณล้มเลิกโครงการนั้นในอดีต พวกคุณก็เป็นเช่นนั้น เป็นเช่นเดียวกัน สมัยที่คุณเป็นชาวแอตแลนติส พวกคุณพยายามค้นหาทาง ที่จะช่วยมนุษยชาติ แต่พวกคุณทำไม่สำเร็จ วิธีการที่คุณใช้ค้นหา เป็นวิธีที่พาคุณไปสู่ทางตัน และบัดนี้พวกคุณได้กลับมาเกิดใหม่ กลับมาเกิดเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจที่ทำค้างไว้ในอดีตให้สำเร็จ ยกตัวอย่าง พวกคุณบางคนอาจจะเคยมีอาชีพเป็นหมอ แต่เพราะอาชีพหมอเป็นอาชีพที่น่าเบื่อ ดังนั้นคุณจึงเปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้า แต่ความจริงแล้ว คุณได้อาสามาเกิดเป็นหมอ และสัญญาว่าจะปฏิบัติอาชีพ สี่สิบ ปี แต่เนื่องจากอาชีพหมอน่าเบื่อ และเงินก็ไม่ดี คุณจึงเลิกอาชีพหมอแล้วไปเป็นพ่อค้า ดังนั้นเมื่อคุณได้กลับมาเกิดใหม่ในชาติต่อไป คุณต้องกลับมาเป็นหมออีก ยี่สิบ ปี เพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจที่ทำค้างไว้ในอดีตให้ครบ สี่สิบ ปี ตามพันธสัญญาที่ได้ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน นี่แหละคือกรรม กรรมคือภารกิจที่จะต้องทำให้สำเร็จบริบูรณ์ กรรมเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมาก และไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ อาจารย์จะพยายามยกตัวอย่าง เพื่อให้พวกคุณเข้าใจง่ายขึ้น ยกตัวอย่าง สมมุติว่าคุณเป็นประธานของธนาคารแห่งหนึ่ง ในฐานะประธานของธนาคาร คุณได้อนุมัติเงินกู้ให้ลูกค้าหลายราย โดยมีระเบียบบังคับให้ลูกค้าเหล่านั้นใช้หนี้เงินกู้นั้นคืนจนครบ แต่ลูกหนี้บางคนก็เสียชีวิตก่อนที่จะใช้หนี้หมด เมื่อเป็นเช่นนี้ คุณก็ต้องบังคับยึดทรัพย์ของลูกหนี้ที่เสียชีวิตนั้น แล้วนำไปขายทอดตลาด เพื่อนำเงินมาใช้คืนธนาคารจนครบ เมื่อคุณให้คนอื่นกู้เงินไป คุณก็ต้องบังคับเอาหนี้นั้นคืนจนครบ หรือเมื่อคุณไปกู้เงินเขามา คุณก็ต้องใช้หนี้เขาจนครบเช่นกัน ไม่ใช่ว่าถ้าคุณตายไปแล้ว คุณจะไม่ต้องใช้หนี้นั้นแล้ว คุณต้องได้ใช้หนี้นั้นแน่นอน ไม่ได้ใช้ในชีวิตนี้ ก็ต้องใช้ในชีวิตหน้าแน่นอน นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนเกิดมาแล้วมีชีวิตสุขสบาย ไม่ต้องทำอะไร ก็มีทรัพย์สมบัติให้ใช้มหาศาล พวกเขาไม่ต้องทำอะไร ก็มีคนเอาเงินมาให้ใช้อย่างไม่อั้น ไม่ว่าจะไปทางไหน ก็มีแต่คนเอาเงินมาให้ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะในอดีตชาติ พวกเขาได้ให้ผู้อื่นยืมเงินทองไปเป็นจำนวนมาก มาในชาตินี้ เหล่าลูกหนี้ทั้งหลายในอดีตชาติ ที่ยังใช้หนี้เขาไม่หมด จึงกลับมาใช้หนี้ต่อ ดังนั้นในชาตินี้ บรรดาเจ้าหนี้ในอดีตชาติจึงสุขสบาย มีเงินมีทอง ใช้อย่างฟุ่มเฟือย อาจารย์ยกมาเพียงสองตัวอย่าง ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีก แต่อาจารย์คิดว่าสองตัวอย่างนี้ก็น่าจะช่วยให้พวกคุณเข้าใจความหมายของคำว่ากรรมได้อย่างดีแล้ว จากการถามตอบ อาจารย์เลือง มินห์ ด๋าง พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พลังจักรวาลแห่งประเทศไทยค่ะ